เช้าวันนี้คุณตาแหวงมีเมนูปลาอีกแล้วนะคะ ปลาพี่สำริน เห็นบอกว่าปลาช่อนตัวใหญ่มาก โอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่ค่ะ รู้สึกจะเล็กกว่าตัวก่อนนะพ่อเนาะ
เออเล็กตัวก็
เล็กกว่านิดนึง แต่ว่าก็น่าจะอิ่มอยู่หรอกนะคะ กินผักเยอะๆ แม่บอกให้เอียบเค็มๆมาซานอ่า เดี๋ยวเราจะล้างปลาด้วยเกลือนะคะ ล้างคาวออกนะคะ ใช้เกลือซองเล็กหนึ่งซองเลย
เอามาลองที่เอามาใส่ที่นี่ดีกว่า
นี่ หลังจากนั้นก็ขยำขยำคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เมือกมันออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำออกนะคะ ปลาสดสดนะคะ พ่อบอกว่ามันน่าจะวางไข่ไปแล้วแหละ อ่ะ
อ่ะ
ผักพร้อมยัง
ทำไมนะปลาเป็นไรนะ วางไข่
ปลานี่น่าจะวางไข่ไปแล้วแหละ เพราะว่าไม่มีไข่แล้ว
คุณรู้ไหมว่าปลาทำไมวางไข่
อืม มันก็เป็นฤดูกาลของมันอะ
ไม่ใช่
เอา
มันเคยโยนแล้วมันแตก มันเคยโยนแล้วมันแตก มันเคยโยนแล้วมันแตก
โอ้ยแปลงผักได้ฝน ยืดขึ้นเลยค่ะ งามแล้วเนี่ยพี่สำรินเนาะโอ้มีเพลี้ยลงว่างั้นอ๋อก็โอเคอยู่ค่ะ ดูค่ะ เขาก็งามตามประสานะคะ ได้กลิ่นได้กลิ่น
ผมไม่ใช่คนหลายใจ
มีร่องรอยการเก็บไปบ้าง ไงอยู่บ้านคนเดียวเป็นไง เหงา
เงาครับ อยากจะไปเที่ยวกับเขาแต่ไป
โอ้ยอยากจะเที่ยวกับเขา สงสารนี่พี่พูดยิ่งสงสาร
เพราะว่าต้องเฝ้าอยู่นี่ครับ
เหรอต้องเฝ้าเนาะเอาไงดีถึงจะได้ไปอ่ะ
เอามันต้องมีแบบที่เราไปไกลๆครับ คือไม่ไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปเที่ยวทางทะเลยังไงครับ
อ๋อ อยากไปทะเลที่เพชรบุรีเนาะ
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีเห็นสักวัน
สักวันหนึ่งเนาะประเภทแบบว่าไม่ต้องไปค้างคืนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้นเลย
เอาเอาไปใกล้ๆก่อนเพราะว่าถ้าไปไกลไม่มีใครเฝ้าสวน
ใช่ครับ ไม่มีใครอยู่สวนเพราะว่าไปไม่ได้ห่วงสองตัวนั้นอีกไงแต่อันนี้ฝนตกมันก็ยังไม่ต้องโดดน้ำแต่สองตัวนี้ไม่มีใครหายอาหารเลยอะ
อืม ห่วง โอ้
นี่ก็หม่อมมา
แล้วนี่ปลูกวันนี้เลยไหมเนี่ย หรือว่าตากดินก่อน
แต่ที่จริงไม่รู้นะเรื่องจะเป็นยังไงที่จริงมันต้องตากดินสักหลายๆวันนะสักสัก
มันจะตากได้แล้วฝนตกตลอด
ใช่ครับ
โอ้โหทำแปลงอย่างสวยเลยพี่ลิน
เป็นไง
เดี๋ยวทำแปลงนี่
อันนี้จะปลูกอะไรเนี่ย
ที่ผิดว่าจะปลูกไอ้ผักบุ้งแปลงนึงแล้วก็ที่เอาไอ้มะมะเขือเทศมัน
ผักบุ้งจีนเหรอ
มะมะเขือเทศผม
อืม
เออมะเขือเทศอ่ะพี่ลิน
ปลูกไว้ ผมปลูกเยอะเกินมันพื้นเต็มเลย
ขึ้นไหม
พื้น
อุ้ยมะเขือเทศขึ้นค่ะ
ไหนอ่ะ
ก็ดีสิ
ไปโรยเยอะดิ โอ้โห
เป็นกระจุก
เป็นกระจุกไม่ก็ต้องแยกเอา
เราแยกได้เนาะ
นี่
โอ้นี่เบี้ยมะเขือเทศเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
เอาแล้วต่อไปเราก็ต้องแยกมันเนอะเออ
เฮ้ยเก๋ดีอะ
มันก็
เฮ้ยมันขึ้นดีจังเลยอะ
ขึ้นเยอะกว่าหน่อย
ที่เป็นซองๆอ่ะ
ไม่เห็นเม็ดมันเล็กก็เลยยอดไปอ่ะ
อืม
อ๋อ เป็นเม็ดซองใช่ไหม
ใช่ครับ มันเล็กเม็ดเล็กๆพอพอเราโรยไปมันร่วงตามมือนี่
อ๋อ
เออ
อ๋อดังนั้นเราเราเราแยกได้
เม็ดมันเล็กเกิน
อันนี้ อันนี้ก็ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
เออ มันขึ้นดีเหมือนกันเนาะ
ผมปลูกไว้สองครั้ง
ก็เดี๋ยวค่อยแยก
เอ้า นี่อันนี้ก็ขึ้น โอ้โห
ให้เขาโตให้เขารอดก่อน
เออ
ก็เราจะได้มีมะเขือเทศไว้ตำส้มตำมีมะเขือเทศไว้กิน
ใช่
มันสวนครัวมันต้องมีครบอ่ะนะ แต่ที่มีเยอะแล้วก็กินไม่ทันก็คือตะไคร้ครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราจะเก็บสักแถวสองแถวหน่อยไหมพี่ลิน
มันต้องต้องเอาเว้นแถวนึงอะเอาแถวนึงเว้น
อ่า
เพราะว่า
พี่ลินใช้วิธีนี้เลย
ใช่ครับ
ตัด
เครื่องตัดหญ้า
ไม่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาไว้
ที่แรกผมไม่อยากตัดเพราะอะไรอ่ะไอ้ไอ้ต้นมันไม่อ้วนเหมือนไอ้ข้างหน้ามันต้นมันเล็กเนี่ย
ต้นเล็ก
เหรอ
ถ้า
ไป
อ๋อถ้าอยากให้อวบนะ
เราจะได้ นะ
ตัดใบ
เออเดี๋ยวต้องเอาประมาณ
ตัดใบก่อน
หรือ
เอาเครื่องตัดหญ้าตัดอ่ะ
แต่ต้องเอาแหละต้องเราต้องเสียสละของนึงเพื่อให้ไอ้ไอ้ต้น
เออ
มันเดินได้เนอะ
ที่มันได้
ใช่มันมันมันเข้าไปไม่ได้
อ่า ใช่ครับ
แล้วข้างในเราจะไม่ได้กินเสียดายนี่มันใบมันใบมันแห้งแล้วไง
นี่เดี๋ยวเราเอาเนี่ยเนี่ยหนึ่ง
อ่า
ที่ที่ว่าเอาเอาออกสองเว้นสองครั้ง
เออให้ห่างๆ พอห่างๆเนี่ย มันจะอวบ เอาออกสักสี่แถว เหลือไว้สี่แถว รับรองว่ากอเบลเลอร์เธอ
พ่อบอกให้เยอะๆเลยนะ เพราะว่าปลาตัวใหญ่
เออ ปลาตัวใหญ่มากเลยพี่ลิน พี่ลินเขาเป็นคนดักรอบได้ตัวใหญ่มาก
เช่นเคยค่ะ มันห้านาทีนะคะ ยอดมันก็อร่อยอร่อยนะคะ
คุณจะกินให้มันเกินห้านาทีนะ
ทำไมอะคะ
มันจะไม่มัน
<laughs>
คุณกินมีเวลากินแค่สามสี่นาที
เพราะเกินห้านาทีแล้ว
ไม่มันแล้วครับ
อยากมันสักสิบนาทีก็ไม่ได้นะ
ไม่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 ได้ ผมก็ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งชื่อนะไอ้มันห้านาทีเนี่ย
ค่ะ มันมาจากไหนอะ
คือจะตั้งให้มันยาวกว่านั้นก็ไม่ได้ เวลากินก็รีบ จะจุกข้าวตายเพราะไอ้มันห้านาทีเนี่ย
กลัวจะไม่มันนะ
เออย่านมันบ่มันนะพี่น้อง อืม
เรียบร้อย เอาใหม่นะ
อ่า
อ่ะ
ผักต่างๆ เราเตรียมไว้แล้วนะครับ
โอ
ก็มีฮะใบแมงลักมั่นหาหน้าที่ครับพี่น้อง
้ ค่ะ นี่นะคะ พ่อก็โรยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนึ่งค่ะ โอ้ยเอาน้ำราดลงไปเลยเหรอพ่อ
น้ำราดผักให้มัน
อ๋อ ผักจะได้โดนน้ำ
อืมมันจะได้แซ่บ
อ๋อที่น้ำน้ำจะได้ซอแซบมาซันเออนี่เทคนิคนะคะ เอาปลาวางบนผักแล้วก็เอาน้ำ ของปลานะคะ ราดลงไป
ทีนี้จะให้ผักเปื่อยได้อบัดนี้เด้อ
อย่าให้ผักเปื่อยก็คงต้อง
กาว่าหนึ่งหรือพักหนึ่งเราเปิดดูว่ามันผักมันพอแล้วก็ปีนออกซะก่อน
ปิ้นออก
ปีนเอาปลาลงข้างใต้เอาผักขึ้นข้างบนเราเอาผักออก
คือกลับด้านเลยนะพ่อเนาะ
เออเอาผักออก
เอาผักออก
ตามหลักมันต้องเอาปลาไว้ข้างล่าง เอาผักโปะข้างบน
บออันนี้ให้น้ำปลาไหลลงไปเนี่ย มันจะได้
นัว
นัวผักอ่ะ
เออ ใช่ใช่พ่อพูดถูกแล้ว
อืม
เอาละสุกแล้วนะคะ อือหืออ่าแม่กินข้าวเช้านะคะ กับปลานึ่งพ่อแสวงนะคะ กินด้วยได้ไหม
ปลาหนึ่งสู้กับปลาเด่น
สุกแล้วตามามา
หิมะหิมะ
อันนี้เป็นแบบเผ็ดกลางนะคะ แม่ทองนาคทานได้
เห็นไหมแบบผู้สูงวัยทาน
นี่
ผู้สูงวัยทาน
แช่ในตู้เย็นได้นะคะ เอาออกมาใส่ถ้วยไหม
แม่ระวังก้างนะ
พี่พี่ลินเนี่ยมีดวงได้ปลาช่อนเนาะปลาช่อนตัวใหญ่ๆ อร่อยโอ้คุณยายจ้ำแจ่วบองนะคะ
อยู่ที่การทำการหมักด้วยนะพ่อแสวงก็ทำพอดีเลยอะ
อืม
แปลกนะ
อืม
คือหมักของสดแล้วได้พอดีเนี่ยแสดงว่าประสบการณ์สูงเพราะอะไร หมักสดเราก็ไม่กล้าชิมใช่ไหม
อืม
มันเป็นของสดไง
มันคาว
ต้องต้องเก่งกะ เก่งกะ คือกะเก่งอะว่ายังไงเท่าไหร่พอดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีความสุขเนาะ
แม่เขาดูสุขภาพดีดีนะ
ใช่ แม่เขาแบบ กินปลาเยอะๆแม่มันย่อยง่าย
แข็งแรง
ดูเขากินผักเห็นไหมมันห้านาทีเนี่ยแม่ทองนาคเขาชอบ อย่าว่าแต่รัชนีชอบนะคะ
อืม
คุณแม่ทองนาคก็หม่วนไส้หม่วนไส้เด้ใบมันห้านาทีเนี่ย
เออ พอกินแต่พอผักก็รสชาติดี
ก็น้ำปลาไง น้ำที่ปลาที่พ่อราดลงไปไง
อื ม
เอาลองลองนี้
เอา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 ลองไข่เจียวพี่ลิ
ไอ้
โอ้
น
ไข่เจียวแหนมครับ
ลูกเคยลูกเคย
ไข่เจียวแหนม
ลูกเขยทำไข่เจียวแหนม
อ่าไข่เจียวแหนมเหรอพี่ลิน
ครับแหนมหมูครับ
อันน่ะ
เอ้ยเอาข้าวเหนียวจิ้มเลย
แหนมหมู
ไหนดูดูเป็นไงอร่อยไหมตรงนั้นแหละรัชนีตรงนั้นแหละรัชนีชิม
อืม นี่ไข่เจียวแหนมที่ทำลิ้นอือหือดูเนื้อแหนมเขานะ
จ้ะ โอ้ร้อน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 
ร้อนร้อน
โอ้อันนี้ฝีมือของพี่สำรินนะ
นี่ไง เห็นก้อนแหนมไหมคะ
เออทุก เห็นทุกคนก็
แหนมหมูใช่ไหมคะ
แหนมหมูครับ
ทุกคนนี่ทำอาหารกินเองหมดได้แล้วนะนะ
จิ้มกับข้าวเหนียวเข้ากันเข้ากันนะ
เข้ากัน มากๆนี่
ปื๊ด
อืม อร่อยพี่ลิน
เพราะเรามีวัตถุดิบเลยเราก็เลยทำ
อืม
ใช่
กินได้เลย
อร่อยอร่อย
คือใครทำก็อร่อยนะ
อร่อยครับโอ้โหเมื่อวานนี้เพชรตำอันนี้อร่อยมากเลย
อือหือ
ตำแตงเฮ้ยตำแตงว่าตำทั่วตอนเย็นอะ
โอ้ยายเพชรตำเหรอ
มันไม่มีอะไรกินกันแล้วเนี่ยผม
อืม
ตำถั่ว
อยู่ห้องคนเดียว เลยต้องเก็บไปเฮ้ย
หรือตู้เย็นมาตำใส่น้ำปลาร้าอร่อยเลย
เอาอร่อยเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยเอ้ยพี่ลิน
อันนี้ก็เป็นแหนมในตู้เย็นนะคะ
พี่ลินก็เจียวไข่อร่อยนะใส่แหนมด้วยอร่อยดี
แหนมในตู้เย็นนัวดีนะ
อืม
ผมหาร้ ผมเลยไข่เจียว
ไข่เจียวแหนม <laughs> อาหารรัก
ธรรมดาที่ไม่มีตอนนั้นไม่มีแหนมก็อ่ะไข่เจียวกินง่ายๆก่อน
เออ เออ
จะไปทำงานต่อแต่พอดีมีแหนมครับอร่อย
เป็นคนง่ายๆ
ใช่เป็นคนง่าย ๆ นะคะ กินง่าย ๆ นะคะ
แต่ไข่เจียวก็ ต้องเป็นไก่สาวแหละ
อืม ไข่ต้องไข่จากไข่สาวไก่สาว
ไก่ อืม ไข่รุ่นแรก
อืมแต่เป็นคนง่าย
ไข่รุ่นแรก
ๆ นะ
รุ่นสองก็ไม่ได้ละ
อือฮึ
อืม
หรือเราจะหันมาเลี้ยงไก่อีก
แล้วก็ เวลาทอดก็กรอบนอกนุ่มใน
เออ
หันมาเลี้ยงไก่อีกไหม
นานมาเลี้ยงไก่อีกไหมถามพ่อแหวงดูไหวไหม
ไม่ต้องเลย เลี้ยงหมดอาหารไปตั้งเยอะแยะ ยกให้เขาทั้งฝูงเลย อือหือ
เคล็ดลับความแข็งแรงของพี่สำรินค่ะมะระวันละสี่ลูก มีให้กินตลอดเลยเหรอพี่
ฮะ
มันมีให้กินตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับเราต้องเรากินไม่ทันมันจะแก่
เออ อ๋อ เก็บให้ทันพอ มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซา